อ่ะ โชว์ผมใหม่ <laughs> ยิ้มตอน
เอา
อ่ะ ไปรับเตอร์เถอะ
นี่ก็ได้เวลาไปรับน้องพอตเตอร์อีกแล้วนะคะ
แดดแม่งโอ้ยโคตรร้อนเลย
โคตรร้อน
ต้องอยู่ร่มกัน
อากาศร้อนมาก ทุ่งเสลี่ยมร้อนมากที่อื่นร้อนไหมคะ
43.7 องศาเก็บ 4.7
วันนี้ 43.7 องศา แทบไหม้ ตอนนี้ บ่าย 3:30พอดีนะคะ แต่ อากาศร้อนเหมือนตอนที่เที่ยงเลย ดูแสงแดดจ้ามาก
ใช่ไหม
อากาศร้อนไม่อยากออกไปไหนเลย ปกติอยากจะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ ตอนนี้อยากอยู่แต่บ้าน เดี๋ยวมาดูค่าไฟเดือนนี้นะคะ ว่าจะขึ้นแล้วเปล่า
เออเดี๋ยว
แดดร้อน นึกว่ายังไม่ถึงบ่าย 3:30เนาะถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้ว
เออ เวลาเร็วมากเลยนะทุกคน แบบ ไปส่งแป๊บๆก็ต้องไปรับอีกแล้ว เออเข้าท่าดีว่ะรถถีบพ่วง
ฮะ
รถถีบพ่วง
มีฟิล์มกำแสง รถนี่โอ้โห
เดี๋ยววันนี้ป้าหมิกโทรมาบอกว่าให้ไปเอาน้ำเงี้ยวที่บ้านนะคะ
ขนาดนี้
ลาปากอีกแล้ว ป้าหมิกทำน้ำเกี๊ยวน้ำเงี้ยวอร่อยมาก ปกติเป็นคนไม่กินน้ำเงี้ยวนะคะแต่ ชิมของป้าหมิกแล้วติดใจเลย เป็นคนเหนือแต่ไม่ค่อยชอบน้ำเงี้ยว
แดด สุดๆวันนี้เรามาช้าเนี่ย
วันนี้เรามารับพี่พอสช้านะคะ ตอนนี้มันบ่าย 3:36ปกติต้อง จะมาไม่น่าเกินบ่าย 3:30อาจจะ บ่าย 3:33แต่วันนี้ 36แล้ว นักเรียนเลิกแล้ว บางคนกลับถึงบ้านแล้ว อันนี้ผู้ปกครองมารับนักเรียน พร้อมร้านขายของขายขนม ขายลูกชิ้น
ปึ๊บ
อ้าว
เฮ้ย
ถอย บอยรถมา
หันแล้ว เขาจะถอยให้วะล่ะ
เขาถอยอยู่นะพระ ได้ไหม
เซ็งเบ้อ มันน่าจะเปิดเธอเนาะ
ได้ไหม โอเค อันนี้คือเราต้องมาเข้าทางออก เพราะประตูทางเข้าเขาปิดไว้นะคะ แต่ปกติผู้ปกครองเขาก็จะเข้าทางนี้กัน
ปึ๊บ
อันนี้ก
ไงวะเนี่ย
็ จะยังไงเนี่ย ได้ไหม
เขาแนบไปละอ้ว
จะออกก็ไม่ออก กำกำกึ่งกึ่ง ระวังเด็ก เด็กน้อย เด็กบางคนไม่กลัวรถ วิ่งเข้าหารถอีก
เนี่ยค่อยออกมาแล้ว จุดนี่แหละ
ตูดไว้อย่างเงี้ยเนาะ โอเค วันนี้เราจอดรถแปลกๆ
สต็อปเอานะ รับกวนโรงเรียน วันนี้มารับ ช้านิดนึงครับอ้วนน่าจะรอ เอา มาแล้ว วิ่งตลอดอ้วนวิ่งตลอด ตอนรีบใส่เร็ว อะไร เติมมานี่ ครับโอ้โห
มา
ฮะ ใส่รองเท้าเร็วๆหน่อยดิช้าตลอดเลย
ต้องคือตัว เยอะนี่ทำแล้วอ่ะ
ฮะ
มันต้องให้เยอะนี่
อยากได้ไหมล่ะ เออ
อะไรรู้ป่ะเนี่ย
คนอื่นที่ได้นะ
ไม่ใช่มีนะไม่มีขายด้วย
เองแหละมีโอกาสได้ตลอดอ่ะคนอื่นได้ที่ไหนอ่ะ
พ่อแม่คนอื่น
พ่อแม่ยังไม่ไปรับเลย ให้ปู่ย่าตายายนู่นรับอ่ะรู้เปล่า โชคดีแค่ไหนนะเนี่ยพ่อแม่มันรับตลอดเนี่ยรับส่งตลอดอ่ะ อย่างร้อนครับอย่างร้อนแดด แดดร้อนมากครับ
ข้างหลัง
จะไม่ได้ทำอะไรเลย
อะไร <laughs> วันนี้ไม่ได้ทำวันนี้คุณครูให้ทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไร
อ้าวทำไมอ่ะ คุณครูไม่สอนเนาะ
เพราะว่าพี่ดารา ตัดคลิปอยู่
อะไรนะ
พี่ดารา หัวเชียว
อ่ะอย่าไปนับ1 2 3นะหนึ่งพร้อมยัง
ป้าทำไมไม่เอายังไม่หอม
เอาวางแล้ว
ยังไม่หอม ยังไม่
วันนี้เรียนอะไร
โอ้ยร้อน
อ๋อพี่พอสเร็วๆไหนวะ คนอยู่ไหนวะ อันนั้นเต้นพอตเตอร์เต้นโชว์นะคะพอตเตอร์เป็นผีบ้า <laughs> พอตเตอร์มองไม่เห็นเลย วันนี้น้องพอตเตอร์จะมาเต้นโชว์นะคะอะไร ร้อน เออพัดให้ป๊าป๊าพัดถูกหน้าอีกโดน
เขาเต้นอย่างนี้เหรอ อ๋อตัวเองต้องใส่สูทเหรอใส่สูทเลยนะ
โอ้ร้อนตาย
อ๋อมันต้องใส่สูทบอก
ไม่ใส่อะไรก็ใส่ไปเถอะ
พ่อรอให้โตก่อน
เอ้ามันก็เก่าเลยดิ ก็เหมือนโอโควาเนี่ยเก่าไปแล้วแหละตัวเนี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยมันก็เก่าแล้วเขาก็ไม่ฮิตแล้ว
อีกหน่อยเขาไม่ฮิตเขาก็จะฮิตตัวอื่นเขาจะฮิตแมงมุมฮิตอะไรไม่รู้
เออเดี๋ยวมาใหม่อ่ะ
ที่
ก็เหมือนตอนนั้นเอาโควาแม่งโอ้โห
อันนี้อะไรนะชื่ออะไรนะ
2 ปีที่แล้ว
สกอะไรนะ Skibidi
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
Skibidi Toilet
บาสบี
พอเตอร์ตัวเลยหัวโถส้วม
ไม่ตลก
<laughs>
ถูส้วม ถูส้วมเป็นผู้ร้ายเหรอ
อันนี้พอเตอร์จะเป็นตำรวจเหรอ cameraman คือตำรวจเหรอ
ตลก
Cameraman คืออะไร คืออะไร
ก็
คือตัวปราบปรามเหรอปราบปรามตัว Skibidi เหรอ
ใช่ ไปอะไร เลยเลยเลยไปเลย
อ๋อ
ตลก ก็กินอันนี้เยอะไม่ได้หรอ
แล้วเตอร์จะกินอะไร
ป้าห้ามกินอันนี้เยอะดิ
กินอะไร
อันนี้น่ะ
วุ้นอะไรวะ อันนี้เรากำลังจะไปบ้านป้าหมิกนะคะ
ป้าห้ามกิน ไปที่เดียวใช่ไหม
ที่เดียวแหละ
ใช่
ป้าจะกินอะไรล่ะบ้านป้าแม่
ไม่ไปเอาน้ำยา น้ำยาอะไรวะ
น้ำเงี้ยว
เออน้ำเงี้ยว
ป้ากิน
น้ำยาขนมจีนนี่แหละ
พ่อป้ากินน้ำเหนียวไม่อยู่ไม่ได้
น้ำเงี้ยว ฮะ
กินน้ำเหนียวไม่อยู่ไม่ได้
ทำไมอ่ะกินเยอะก็อร่อยดี
มันเป็นไงรู้จักเหรอ
ว่าเธอรู้จักเหรอ
มันมีไข่
มันจะมีไขมัน โอ
เออเออเอ้อมันก็ใช่นะ
ย
รู้ได้ไงอะ
มันจะผสมค่ะ
อันแล้วที่ตัวเองกินไข่ทอดไก่เองนะไก่ทอดอ่ะมันไม่มีไขมัน
ไม่
โอ้ย
มันน่ามีโอโปรตีนเหมือนกันแหละ
โอโบทิน
โปรตีน โอโปรตีน
ไปที่เดียว
เหรอ
ตลกอ่ะมันก็มีโอวัลติน
ตีน
ว้าวถึงแล้วถึงแล้ว
สวัสดีครับด้วยนะ
ไม่ต้อง
ถึงแล้วค่ะ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ด้วย
อ้าวอยู่ปะ
ไม่อยู่เปล่า
ป้าหมีอยู่ปะ อ๋อไม่อยู่อ่ะป๊าป๊าทำไงอ่ะ
อ้าว ไม่อยู่ก็กลับดิ
เอาป้าหมีไม่อยู่
เออว่ะขึ้นไปไหนเปล่าวะ
เอาลองหาแม่ดิ
รถยนต์มาอยู่นะเพิ่งเอาไปเนี่ย ไปไหนสักที่
แม่รู้ปะล่ะ
แม่จะอยู่ไปอสมเปล่า
กลับมาแล้ว อันนี้เราก็มาบ้านย่านะคะ ป้าหมีเอามาฝากไว้บ้านย่าหรือเปล่า
เอ้าแม่ไปอยู่
อ้าวแม่ก็ไม่อยู่เหรอ เอารถอยู่นะ
ลองไปดูดู อ่ะ
เร็วๆดิ
ผูกไว้ข้างใน
เร็วๆดิ 10 นาทีผ่านไปยังไม่เสร็จเลยครับใส่รองเท้า
ก็เสร็จแล้ว
ช้าเกินช้าเกิน
เอาเตอร์ ได้ยัง
นี่มาบ้านย่าครับ อยู่บ้าน
โอ้ยร้อนออกไปสวัสดีครับ
ย่าวันเนี่ย
น้องหลับเหรอ
ไปเลยเชิญ เชิญครับ เชิญ
พี่เข้าไปไหนเข้าไป หลับละ
ขวามือครับขวามือ
กว่าจะลงจากรถได้
ไอ้อย่างนั้นล่ะทำไม่เอา เอาเลยมิกไปไหนอ่ะเป็นโถน้องมาเอาไอ้อย่างวะน้ำ
โทรศัพท์
โอ้โห
ไปนึ่ง
เตอร์อะไรอ่ะ
มาตึงมันถามถ้าเป็นสุกก็ค่อยสุก
โอ้หมูนึ่งครับ เยอะมากเลยครับ
ไม่รู้หมอ
เบาๆครับ เอาได้ไปกินนะ จะกินไหม
ไม่กินไหม
อันนี้ก็กินเนี่ยลูกกินก็กินได้
อายซื้อมาให้อะ
กินอาเตอร์กินนะ
อร่อยนะโอ้
เนี่ย
ตื่นไปไกล
หมู
ว้า
เกลือ
กลัว
กลัวอะไร กลัวอะไร เห็นเป็นเดือน
โอ้เยอะมากครับหมูนึ่ง
เอามานี่ส่งหัวกระปึก
เอา
กลับเอาหัวไปเด้อ
นอนบ่ลูก เอาหมูนี่ไปเด้อ แล้วไปเอาขนมจีนโน่น
ครับเอาไปเลย ครับผ
อยู่ในตู้
ม
จะกลับบ้านแล้วครับ
สีเขียวอะไรขนมจีนนะ
ไอหมูมันอ้วนมันร้อน
หอมกันกำยา
หอมกัน
หอมแก้มหอม
มันร้อน
กันเนี้ยหอมแก้มกันนะ
แก้มสองคนเลย
หอมกำยาน
หอมแก้มหน่อยไป
หนูหอมแย่เหรอ
น้องหอมย่าหนูหอมบักแวน
เออ
ตัวเองเอาไปหอม
เออ
อ้าว
เอออย่างแก
เอาหอมย่าไหมหอมย่าด้วย
เก่งคนเก่ง
เออ
คนเก่งมากๆ
เออหอมแก้มหลวงเนี่ย แค่เดียวมันจะแม่เด้อเอาใส่ฮอนแต่ปุ้นมันจะดี
ตลอดตลอด กลับนะ กลับบ้านนะครับกลับบ้าน
น้องน้อยหลับ ก็เปิดหลังรถเลย
กินออกเปล่าวะ เอาไว้ฟังนู้นเออ
อันนี้อย่างเอามา
เป๊บ
โอ้โห
เป๊บ
ได้วัตถุดิบ
เป๊บ
แล้ว
เป๊บเป๊บ เป๊บ no
เอา
เอ้ย น้องเกลร้อง หันหน้ามาทางนี้เลย พอเตอร์หันหน้ามาทางนี้
ขึ้นไว้ไหนวะ
ตู้สีเขียว
เอาเหรอ
อันนี้หรอที่เราซื้อมา
โอ้ จริงๆต้องซื้อครับพอดีละ
อ้าวเหรอ
อืม เยอะแล้ว เหลือ
ขอบคุณป้าหมีกนะคะ
พอดีอ่ะ
ขอบคุณย่าวันได้หัวหมูด้วย ชื่อ
ก็
อุ้ยหอมอ่ะ
ยาวถึงบ้านเลยนะ
รีบเข้าห้องเร็ว เปิดเองเลยนะป๊า
ไม่ไปเลย
เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ มาแป๊บเดียว ไอ้อ้วนมันร้อน อ้าว
พอแล้ว
ถอดถุงเท้า
มังมังมัง
เอาเปิดประตูเรียกยาน้องๆไปแล้วนะบอกงี้
ลงไปแล้วนะ ควากายกบคาย
พูดเลย
เดินทางปลอดภัย
พูดไม่ชัดเลย
ว้าว พูดไม่ชัดเลย ป้าหมิกไม่อยู่บ้าน
ไหน1 2 3ล่ะ
ฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9เจอแล้ว1 2 2 2อยู่ไหนไม่รู้
บ้านป้าหมี
1 2 3 1เดียว
บ้านอะถึงมันจะเป็นบ้านทรงสมัยก่อนแต่เขาจัดสวยมันก็สวยเนาะว่าปะ
2 2 เตียง 2
พวงคามป้าหมีก็ออกตลอดปีเลย
แม่สอง วันอังคารพุธเดย์ เสาร์อังคาร พุธเดย์
หนึ่งวัน อาทิตย์
เวนเดย์
Sunday
ซันเดย์ วันศุกร์วันเดย์
วันศุกร์ Friday
วันศุกร์ไฟเดย์
วันจันทร์ Monday
แม่ตอนตื่นนอนแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องอ่านแล้ว ไม่ต้องอ่านหนังสือทุกอย่างแล้วเพราะว่า พี่เขาตัดคลิปอยู่
ไม่ใช่
เขาทำอะไรอยู่นะ เขา อะไรนะ
เติมมั่วอยู่
เขาดังดัง ดังในห้องเรียนเนาะเขาคุณครูบอกว่าไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเลยแบบนี้
เอากินชาไข่มุก
Happy birthday ตุ่ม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 
มันร้อนอะเอาชาไข่มุก อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมีใครจะได้เห็นอะไรบางอย่าง ทิ้งทิ้งทิ้งขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณด้วยนะ
ต้มต้มมาฟ้าไปไปชอบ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  ชอบไปชอบไป จีบีบาบาบา
วันนี้เราตกลงกันว่าไงนะ
ฮะ
เราจะไม่ดูโทรศัพท์ เราจะดูแค่1 ชั่วโมง ถูกปะ
ชายขี้หมาบอก
อ่ะ
พูดตัวเอง ต้ม
วันนี้เรียนอะไรครับ
เรียนเรื่อง ห้ามตัดต้นไม้
เขาก่อนก็ห้ามตัดต้นไม้คราวนี้ก็ห้ามตัดต้นไม้อีกแล้วเหรอ
นั่นแหละ
การบ้านเขาให้วาดภาพต้นไม้ในกระถางแล้วตกแต่งกระถางด้วย ใช่ไหม
รักต้นไม้
ใช่วาดต้นไม้
รักต้นไม้
รักต้นไม้ ถ้าไม่รักต้นไม้ก็จะอากาศร้อนแบบนี้ไง
ร้องไห้ไอ้ต้นไม้
ใช่
เดี๋ยวฝนน้ำท่วมมาหาเราเลย เพราะว่าเขาไม่มีอันนี้อ่ะเพราะว่ามันไม่มี เดี๋ยวต้นไม้ที่ ปกป้องไม่ให้น้ำมาไหลน่ะ
เหรอ
ห้ามตัดต้นไม้รักต้นไม้ปลูกต้นไม้
เหรอ
ถ้าห้ามตัดต้นไม้เหมือนกันแม่ฝนจะโดนน้ำท่วม น้ำ สัตว์มังไว้ นะ
อะไรของเขาเนี่ย
เปฟ้าวิจูวฟลาวิจาวิฟลาวิ
ดูสงสารน้อง น้องน่าจะร้อน ใส่หมวกอะไรวะเนี่ย หมวกไอ้นั้นปะที่เขาเล่นอะไรนะ
จักรยาน
รักบี้รับเบอร์อะไรนะ
ปั่นจักรยานอะ
เหรอ
มันหมวกกันน็อกเลย
แม่ครับ แม่ครับ
ครับ
แม่ครับขอบคุณแม่ครับ ต้องการ แม่ครับต้อง
ป้านั่งสบายเกิน
ขัดตัดต้นไม้ โอ้
ปายดังขาด ดังขาดไหม
อันนี้ขับกลางถนนล่ะ
ป้าเธอก็รีบไปไหนนะ อากาศมันร้อนมากเลย
I
เอา นั่งดีๆ
ตลก
พี่พ่อนั่งดี
ขับรถอยู่
ๆใช่ ไม่รู้ตอนเย็นฝนจะตกหรือเปล่า อากาศมันร้อนของแก้มนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แก้มเหม็น ป้าสั่งชินจังให้อะ
จานเนี่ยเยอะสัก
ชินจัง เดี๋ยวนี้เขานิยมรถไฟฟ้าแบบนี้เนาะ รถไฟฟ้ากำลังขายดี
อันนั้นรถไถใคร
รถไฟฟ้าเราต้องเปลี่ยนแบตบ่อยๆอ่ะก็เราซื้อรถมอเตอร์ไซค์อันไหนมันคุ้มค่ากว่ากันนะ
ก็มันความคุ้มค่ามันก็อันนี้มันก็ต่าง กันเหมือนกัน
โอ้โหถ้าเราคูณไป10 ปีอะ แบตเราต้องเปลี่ยน
ไฟฟ้าน่ะ
เออ
ว่ามันถ้าซ่อมบำรุงไงมีแค่มอเตอร์
<laughs> ให้ป๊าป๊าลงไปเปิดนะคะมันร้อน
แปลงร่างก่อน ว่า
นี่แปลงร่างแล้ว ประตูไม่ได้ทำสักที ให้เขาไปทำแล้วนะคะเขาทำไม่ได้ช่างเขาทำไม่ได้ ก็เลยเอากลับมาต่อ มันร้อน ชิวๆ
เฮ้ย
หวยออกแล้วนี่ว่าหวยออกแล้วออกอะไรวะ หวยออกอะไรวะ
ใคร
ถูกรางวัลที่หนึ่งบ้านละ หมื่นบ้านละ10,000
ซีรีบอมบอมบอมซี
พ่อแม่คนละแสน
รีบอม
เออบ้านละแสน
ซีรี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 
ตั้งใจไว้ถ้าถูกอะ
หวยออกอะไร ให้ทาย
บวก5 บาท
เพื่อนๆตรวจหวยกันหรือยัง
ไม่รู้ บวก
915478 2ตัวล่าง91
โอ้ เหรอ 9 1 5 4 7แบบใกล้เคียงเลยวะ78
ไม่ถูก ถูกกิน
ไม่รู้
ไม่ใกล้เคียงเลยงวดนี้ จบข่าว
โดนไป สองใบไปซื้อสองใบ
จบข่าว
ไป